สวัสดีตอนเช้าๆ อยู่สวีเดนจ้า นอนหัวกะลุกพี่น้อง นอนหัวกะลุก เมื่อคืนนี้ยายโสเบิ่งข่าว บ่แม่นเบิ่งข่าวดอก เบิ่งยูทูบ ยูทูบหลายๆ ช่องที่เพิ่นเฮ็ดอันเกี่ยวกับเมียฝรั่ง ที่เมียฝรั่งฆ่าตัวตายนะพี่น้อง หลายๆ ช่องเนาะจ้ะเนาะ กะยูทูบเมียฝรั่งนี่แหละจ้ะ เพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาเนาะ นี่เนาะ ข่าวนี้ก็ดังเนาะ ที่อันอีหยังก็ที่เมียฝรั่งไปปลูกบ้านไว้เมืองไทยจังซี้นะ แล้วแม่บ่โอนให้จังซี้นะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ แม่บ่โอนให้ แม่ให้เป็นชื่อน้องจังซี้นะ บัดนี้เหลือใจก็เลยฆ่าตัวตายจังซี้นะ ประมาณนี้เนาะ บาดนี้เฮ็ดให้เมียฝรั่งสะเทือนวงการเมียฝรั่งวันต่อไป สะเทือนแนวใดวะติ สะเทือนเฮ็ดให้เมียฝรั่งระวังตัวหลายขึ้นจังซี้นะ ที่หาเงินหาคำไปเนาะ คือว่าเคสนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างเนาะจ้ะเนาะ เคสตัวอย่าง ที่จริงเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแต่โดนแล้วเด้ เกิดขึ้นมาแต่โดนแต่นานแล้ว แต่ว่ายังบ่เป็นข่าวจ้ะ ตั้งแต่ยายโสมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ พุ้น ยายโสก็ได้ยินข่าวเด้ ได้ยินข่าวว่าเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกผูกคอตาย ฆ่าตัวตายคือกัน แต่ว่าก็บ่ดังปานนี้จังซี้นะ บ่ดังปานนี้ คนก็เลย เขาเจ้าก็บ่ใคร่เฮ็ดช่องยูทูบเนาะ ก็บ่มียูทูบ ก็บ่ได้โสได้เว้าได้หยังกันจังซี้นะ เป็นตาเหลือโตนชาติเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็ โอ้ เป็นตาเหลือโตนชาติ แต่ว่าก็มาแต่โดนแล้วล่ะ ก็โดนเติบแล้วล่ะ ข่าวนี้ก็ได้เนาะ โดนเติบ เขาเจ้าก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมา ยายโสก็ไปเบิ่งช่องนั่นช่องนี้จังซี้นะ คือผู้อื่นเว้าให้นั้นบ่เจ็บเด้ บ่เจ็บบ่แสบส่ำคนในครอบครัวว่าให้เด้ ที่ว่าเมียฝรั่งใจบ่กว้างบ่ขวางแบบนี้จังซี้นะ แบบว่าส่ำนี้ก็ให้น้องให้นุ่งให้คนทางบ้านบ่ได้ติจังซี้นะ ส่ำนี้คือใจดำใจหยังแท้จังซี้นะ ก็ประมาณนี้เนาะ หลายๆ คนเด้ที่ผิดกัน ผิดกันกับลูกกับผัวถึงขนาดว่าปากันพุ้นเด้ เรื่องเงินเรื่องคำนี่ วันต่อไปเรื่องเงินเรื่องคำนี่ ผิดกันกับลูกกับผัวฝรั่งจนว่าได้ปากันพุ้นเด้ ว่าฝรั่งบ่เอาพี่เอาน้องจังซี้นะ จังซี้ก็มี ผู้ลางคนนี่ยอมเสียสละจนว่าผิดกันจังซี้นะ ผิดกันกับครอบครัวจังซี้ก็ได้ จนว่าหาความสุข หาความสุขใส่เจ้าของก็บ่มีจังซี้นะ จนว่าบ่มีความสุขในชีวิตก็มี ทางนั้นก็ครอบครัวแม่นบ่ ทางนี้ก็ผัวแม่นบ่ ปานนั้นล่ะมันยุ่งมันยาก ปานนั้นล่ะบารมีของเงินน่ะพี่น้อง บารมีของเงินน่ะ มันเฮ็ดให้คนผิดกันในครอบ เงินคำกำแก้วเนี่ยมันเฮ็ดให้พี่น้องผิดกัน เฮ็ดให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้า ลูกเต้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ ให้ว่าย้อนเงินย้อนคำ คันบ่มีสติ ว่าซั่นเถาะไป คันบ่มีสติ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็หนีจากบาปจากบุญจากบาปไปบ่พ้นดอก แม่นสิเอามา แม่นสิไปเฮ็ดบ่ดี เอามา เอาเงินเอาคำมาจั่งซี้ มันก็หนีบ่พ้นดอก หนีบ่พ้นบาปกรรมวันต่อไป หนีบ่พ้นบาปกรรมบาดที่นี่ ผู้ตายก็ตายไป ผู้ยังน่ะก็เป็นบาปเป็นกรรมติดโตติดใจไป เอ้า ก็อยู่แบบบ่มีความสุขดอก ถึงแม่นี่ก็สิเป็นตาบาปในใจ น้องนุ่งนี่ก็สิเป็นตาบาปในใจจนฮอดมื้อตายพุ้นล่ะ ยายโสว่า คันแม่นเรื่องแบบนี้เนาะ อันคือจั่งข่าวเมียฝรั่งฆ่าตัวตายนี่นะ ก็บ่รู้รายละเอียดดอกพี่น้อง ยายโสก็เบิ่งคลิปยูทูบเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ก็เลยเกี่ยวกันกับเมียฝรั่ง ยายโสก็เลยเปิดเบิ่งจั่งซี้นะ ก็เลยเฮ็ด เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะตัวอย่างเนาะ มาบอกน้องรู้บ่ว่าผู้อยู่เมืองนอกนี่ ซุมอยู่เมืองนอกนี่ ที่เขามีกำลังใจหา มีกำลังใจทำการทำงานนี่ คือเขามีความหวังเด้ คือเขามีความหวัง คือเขาวาดฝันในอนาคตจั่งซี้นะ เมื่อยจั่งซี้ ถ้าเฮาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เฮาทำงานมาเมื่อยๆ หรือเฮาหาเงินมาเมื่อยๆ จั่งซี้ ถ้าเฮาคิดพ้อว่าเฮาสิมีอนาคต เฮาสิสำบายไปทางหน้าจั่งซี้ มันก็พอเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจสู้ต่อไปจั่งซี้นะ บาดทีนี้พอฮอดมื้อฮอดวันมันแล้ว ฮอดมื้อฮอดวันเฮาสิไปอยู่แล้ว เฮ็ดไปสร้างบ้านสร้างเฮือนไว้แล้ว ฮอดเวลาเฮาสิสำบายแล้วจั่งซี้ เฮาได้ยินข่าวแบบนี้นี่ ปานฟ้าผ่าหัวพุ้นเด้ ว่าฮอดมื้อสิได้มันบ่ได้จั่งซี้นะ แบบที่ว่าน้ำพักน้ำแรงหามาด้วยความยากด้วยความลำบากหามาทั้งชีวิตจั่งซี้นะ พอสิได้แล้วได้ยินข่าวแบบนั้นแบบนี้ ได้ยินข่าวพี่ข่าวน้อง ได้ยินข่าวพ่อแม่มาว่าจั่งซี้จั่งซี้นะ มันก็คือจั่งปานฟ้าผ่าใจพุ้นเด้เนาะ ก็สิอุกสิอังหลายเติบตั๊วคนเฮาเนาะ อุกอังหลายเติบตั๊วคนเฮามันตั้งความหวังไว้แล้วแม่นบ่ ของของไผผู้ใดสิบ่อยากได้แม่นบ่ อันนี้ก็มาเว้า พี่น้องก็สิเบิ่งหลายๆ คลิปแล้วล่ะเนาะ อดเว้าบ่ได้เนาะ คือว่ามันเกี่ยวกับเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกจั่งซี้นะ ก็เลยคิดพ้อหัวอกเพิ่นหัวอกโตพี่น้องเอ้ย ยายโสก็ไคแน่พี่น้อง ยายโสก็บ่มีผู้ใดอยู่บ้านนั่นนะ คือว่าหาได้ก็แม่นของเจ้าของจั่งซี้นะ ลูกเต้าเขาก็กุ้มปากกุ้มท้องเขาแล้วเนาะ ก็เลยบ่ได้ยากได้ยุ่งจ้ะ บ่ได้ยากได้ยุ่ง บาดนี้ พ่อแม่เพิ่นก็เสียตั้งแต่เพิ่นเบิดบุญตั้งแต่ยายโสน้อยๆ อยู่พุ้นเนาะ ก็เลย ก็มีพี่มีน้องอยู่จ้ะดอกจ้ะ มีพี่มีน้องอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เข้าใจจั่งซี้นะ รู้ว่าหว่างยายโสกลับไทยไปหว่างหั้น พี่สาวยายโสว่าจั่งใด อันหาโลด มีปัญญาหานั่น เอื้อยยังอยากให้ได้เพิ่นน่ะว่า อยากให้ได้ อยากให้มี อยากให้มีหน้ามีตาว่าซั่น <laughs> พี่สาวยายโสว่าเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าอวยพี่น้องเจ้าของเด้พี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซั้นอีหลี เพราะว่าเฮาน่ะบ่มีอิหยังมาตั้งแต่ใดเท่าใดจั่งซี้นะ บ่แม่นคนรวย บ่แม่นคนรวย บ่แม่นคนฮั่งคนมีมา บาดทีนี้ เวลาเฮาเฮ็ด เฮาหา เฮาสร้างได้จั่งซี้ก็ดีใจนำกันพี่น้อง ดีใจนำกัน ดีใจนำน้องมันต่อไป เห็นน้องไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน เห็นน้องไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้ เพิ่นก็มายินดีนำวันต่อไป มายินดียินนั่นนำจั่งซี้นะ อีก มีบุญวาสนานำพี่น้อง มีบุญวาสนานำลูกนำเต้ายายโสเนี่ย แต่ว่าบุญวาสนานำพ่อนำแม่นี่ก็คือ เพิ่นเบิดบุญเนาะ เพิ่นเบิดบุญตั้งแต่ยายโสน้อยอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง เป็นลูกกำพร้า มันแต่เป็นลูกกำพร้าแล้วบาดนี้ก็เลยก็มีบุญนำพี่นำน้องอีกแบบหนึ่งจ้ะ เอาคลิปนี้ก็มาเว้ามาโสกันพี่น้อง โสกันพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ